สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับเอาวันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ครับฟุตบอลยังเยอะเหมือนเดิมช่วงนี้ก็สนุกกันทุกวันเลยนะก็ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบลุ้นชอบเชียร์นะไปดูกันที่ตีสองตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับสิบพบกับเอเวอร์ตันอันดับสิบเอ็ดครับสเปอร์ของมูรินโญ่นี่ restart กลับมาสามนัดนี่ชนะเสมอแพ้อย่างละเกมนะครับส่วนเอเวอร์ตันของคาร์โล อันเชลอตตินี่ฟอร์มดีมากนะ restart มาสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแต่ว่า head to head การเจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ยเอเวอร์ตันไม่เคยชนะสเปอร์เลยเสมอได้สองเกมและแพ้ไปถึงสามนัดนะครับคู่นี้นัดแรกเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะที่บ้านของเอเวอร์ตันช่วงต้นซีซั่นนะครับดูสเปอร์ครับวันนี้เอริกไดเออร์ครับโจวานนี่โลเชลโซซนฮึงมินและแฮร์รี่เคนน่าจะยังได้ลงเล่นต่อไปนะครับส่วนเอเวอร์ตันครับไมเคิลคีนกิฟฟี่ซิกเกิร์สันอังเดรโกเมส ริชาร์ลิสันโดมินิกคาร์เวิร์ตเลเวนพวกนี้เป็นตัวหลักของท็อฟฟี่สีน้ำเงินอยู่แล้วคู่นี้สเปอร์เล่นที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับบังคับชนะ ผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันสกอร์อะไรก็ได้ครับแต่ถ้าเสมอนี่พังทั้งแถบซึ่งดูแล้วคู่นี้โอกาสออกเสมอมีสูงมากสเปอร์เกมรุกดีก็จริงแต่เกมรับไม่ไหวเลยช่วงหลังนี่เสียประตู เรียกว่าง่ายๆบ่อยมากนะส่วนเอเวอร์ตันของคาร์โล อันเชลอตตินี่ดูดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้บุกมามีโอกาสแบ่งแต้มออกไปได้มองไปที่ทีมเยือนกันแล้วกันครับเอเวอร์ตันครับ ตีสองสี่สิบห้านาทีครับเซกุนด้าสเปนนะครับอันดับสามเรอัลซาราโกซาครับพบอันดับสิบราโยบาเยกาโนซาราโกซานี่ห้านัดล่าสุดชนะสองแพ้สามนะครับส่วนบาเยกาโนชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ head to head ก็เป็นรองซาราโกซาด้วยบาเยกาโนนี่ชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งและแพ้สามนัดเลยนะในการเจอกันห้าเกมหลังสุดครับซาราโกซาวันนี้ใช้ปิชูอาเตียนซ่านะครับราอูกูตีและหลุยส์โซเรสที่ไม่ใช่ของบาซ่านะส่วนบาเยกาโนครับมีกาเตน่าครับตรงกลางมาริโอโซเรสและศูนย์หน้ายัสซินกัสมีนะครับคู่นี้ซาราโกซาเล่นในบ้านบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แต่ถ้าเสมอนี่ไหลสุดหนึ่งข้างซึ่งนำดูแล้วโอกาสชนะอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเยอะกว่านะครับดูแล้วบาเยกาโนไม่น่าต้านทานซาราโกซาไหววันนี้แค่หนึ่งประตูก็เพียงพอแล้วมองเจ้าถิ่นครับเรอัลซาราโกซาครับ ปิดท้ายตีสามตรงนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับอันดับแปดโมไรเลนเซ่พบอันดับสามสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับโมไรเลนเซ่ห้านัดล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับส่วนลิสบอนนี่ชนะสี่เสมอหนึ่งฟอร์มดีมากแถมการเจอกันโดยตรงห้าเกมหลังสุดเนี่ยลิสบอนชนะสี่เสมอหนึ่งไม่เคยแพ้โมไรเลนเซ่เลยนะครับดูเจ้าถิ่นครับวันนี้ใช้ยาโกซันโตสครับฟิลิเป้โซเรสครับและฟาบิโออาบรูนะครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนมีเซบาสเตียนโกเตสครับตรงกลางเป็นเวนเดลและศูนย์หน้าอันดราสปอร่านะครับคู่นี้ลิสบอนบุกมาบังคับชนะหนึ่งสกอร์แฟนๆเฮ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะขาดกว่านั้นเฮ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าเจ้าถิ่นโมไรเลนเซ่ชัดเจนนะครับหนึ่งประตูน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มออกไปได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดกันละกันมองไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนครับสรุปสามทีมจะได้ความเป้าคือวันจันทร์แบบนี้นะครับเอเวอร์ตันเรอัลซาราโกซาและสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นหน้าจอ add ไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ